เมนูแรกนะครับ เขากินเป็นแท่งๆสีๆเฮ้ย อันนี้อะไรคนอก้อนเหรอเฮ้ยเขากินเจชอที่อยู่ไหนวะ
อืม
กระชุบเฮ้ยแค่ที่จะไม่เผ็ดเราไม่เผ็ดเลยเหรอ ว้าว
ว้าว เดี๋ยวดึงให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาฉากอีบ้า
ได้แล้ว
ฉากเอาเอาเม็ดเล็กๆเนาะ
เล็กๆครับ เล็กบ้านใครเนี่ย
ใส่ตาเชียงลังลู อุ้ยแป๊บหนึ่งนะมันโอเค ถ้าน้องตายถึงก็มีหลักฐานแล้วล่ะว่ากูทำต่อไป นี่ฮาว我的名字是ขันติสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องขันตินะครับทุกคนครับร้านค้าคนจีนเรามาถึง อี พี สี่ตามคำขอแล้วครับร้านค้าคนจีนในตอนนี้นะครับดูด้านหลังของเอาเสียอ้วนเนี่ยไปรับขนมมาเพียบเลยครับทุกคนดูโอ้โหขนมจากประเทศจีนมีล่าเถียวมีบ๊วยมีของแปลกๆต่างๆและนี่นะมีทั้งมามงมาม่าอาหารอ้ามีงูอ่าแต่ว่าเป็นงูปลอม <laughs> แล้วนี่ทุกคนดูมีของเพียบมากๆเลยเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเปิดร้านค้าจีนกันดีกว่ามาดูกันดิว่าในร้านเนี่ยเขาจะกินอะไรกันบ้างทุกคนใครนะครับชอบร้านค้าคนจีนแบบนี้หรือเคยกินขนมจีนอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องขันติด้วยนะครับไม่รอช้าไปชมกันเลยเมนูแรกนะครับเขากินเป็นแท่งๆสีๆเฮ้ยไวมากเมื่อกี้เป็นแท่งๆสีเหมือนน้ำตาลนะทุกคนแล้วก็เป็นเค้กโอ้ดูสิเป็นพริกนะครับพริกแบบไม่เผ็ดเยลลี่พริกเฮ้ยแผ่นอะไรเยลลี่แผ่นๆอ่ะดึงออกมาอู้ยืดเลยแตงโมเป็นแบบเยลลี่แตงโมที่แบบแกะลอกมาได้ทุกคนอู้จะหาได้ไหมเนี่ยโอ้อะไรเนี่ยว้าวเป็นลูกอมนะครับโอ้โหลูกอมประเทศจีนเนี่ยมันมีเยอะมากทุกคนดูสิมีหลายแบบมากมีทั้งเยลลี่ลูกอมซองเล็กๆตะมุตะมีน่ารักแล้วทุกคนนะโอ้โหมันมีแบบหลายซองแบบหลายรสหลายสีมากๆครับว้าวนี่เป็นลูกอมแหวนน่ารักน่ารักแบบนี้อันนี้อะไรคนอก้อนเหรอเฮ้ยเขากินคนอก้อนเหรอมันเป็นขนมอะไรอะไม่มันคนอก้อนเลยอันนี้เป็นเหมือนขนมแบบว่าแผ่นๆนะครับทุกคนเป็นแผ่นๆแล้วก็เป็นนมแบบยังไม่ยืดๆแบบนี้ทุกคนโอ้โหเป็น สีแดงๆเขียวๆว่ะทุกคนมันเป็นแบบแท่งๆเหมือนไม้นะครับงั้นเดี๋ยวเราลองมาทำกันครับอาม่ามาก่อนนะครับเดี๋ยวอาม่าเขาทำมาให้มันเป็นแผ่นๆนะอาชิเชโซโซเชโซชิอยู่ไหนวะ โอ้พระเจ้า ไอ อาม่าเจ็บ
อืม
ทุกคนดูนี่สิ
อ่ะ
นี่เป็นสีๆแบบนี้เลยว้าวโอ้ยเก็บที่ไหนโอ้
โอ้ว้าว โอ้อีกแล้ว
มาโอ้มันหลุดออกมาแบบนี้เลยทุกคนนี่เอาคนละสีสิ
อืม
ฟันจะแตก
ฟันจะหักไหม
เป็นน้ำตาลทุกคนหวานๆแห้งๆแบบนี้สวยเนาะเนี่ย
อืมอร่อย อ่ะ อืม ไข่เขย่า
ไม่ได้เขย่าเลย
อืมรสยืด
เป็นน้ำแบบหมายทุกคนนี่คืออะไรเป็น
เป็น
ชาไข่มุกทำเอง
ว้าวมีพุดดิ้ง
ผง
ว้าว
ไอซองผงไป
อ้าว
รอเล่นรออุ้ย นี่ทุกคนลุยมีเม็ดมุกด้วยแบบนี้เลยอุ้ยมีเฉาก๊วยอย่างนี้ด้วยเหรอว้าวแค่นี้เอง
มาเลย อู้
จากนั้นก็เติมน้ำลงไปอันนี้เราเติมน้ำไปนี้เลยว้าวมันน่ากินมากเลยอ่ะ
มาไม่ออก โอ้โห
โอ้ พอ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  อื
อื
ม
มสดชื่นมากเลย
โอ้โหจริงเหรอ
อืมอร่อยนะ
จริงเหรอ
ไม่ได้เล่นๆ
อืมอืมมันรู้จักกันเค้ก คนที่อดกินโดนโปะหน้าไป เลขหนึ่ง ตาโบ เลขอะไร
ในกุ้งอ่ะ
เลขห้าเลย ฉันโดน
ยา <laughs>
อุ้ยอะไรนะโบอะไรนะอ๋อจริงเหรอจริงเหรอหนูชอบอร่อยไหม อร่อยไหม
อ๋อ
พริกเสิร์ฟไป
ว้าว
พริกอ่ะอ้าว ทำไมพริกสีนี้วะมันเป็นพริกนะโบ
นี่ไง
อ๋อ
พริก
อ๋อโอเคอ่ะเราก็ชุบเฮ้ยแทนที่จะไม่เผ็ดเราไม่เผ็ดเลยเหรอโอ้ยชุบอ้า ดวงจะเป็นอะไรอ่ะ
ดวงดีจังเลย อืม
เอออันต่อไปกับหวานเผ็ด อันนี้ต่อไป
ว้าว
ว้าว
ว้าวมีเสียงด้วย ว้าว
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 อ่ะ อืมอืม อ่ะ อืมมันเป็นกลาง ฝันออกมาด้วยไปเลย ดูหน้ามันดิ
ต่อไปลูกอมหลายสี อย่างแรกเลยต้องเป็นบ๊วย ทุกคน
อืม อืม อืม
เอาไปเลย
ว่าว่าละ
แม่เลย
ทำอะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
เมื่อกี้ถึงเมนูไหนแล้วทุกคนทำไมมันมี ทุเรียนด้วยวะ ทุเรียนมาจากไหนโอเคทุกคนทุเรียนอ่ะเมนูดูเมนูต่อไปเลยบอไปทำฉันอ่ะเมนูต่อไป
อะไรอ่ะ อ่ะ
นี่ขนอก้อนใช้ขนอก้อนนะครับเราก็ต้องใช้ขนอแบบนี้อ่าเป็นคุณน้องโบทุกคนเดี๋ยวเพียงเพียงเชียร์ชายเบ มอมฟอฟัมเฟโบซาทา <laughs> ชิงชิง show show เป็นไงรู้สึกละมุนกับ
รู้สึกได้กินก๋วยเตี๋ยวทั้งร้านเลยค่ะ
<laughs> ได้กินก๋วยเตี๋ยวทั้งร้านเลยก็อาจจะแบบเหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวเอาเติมน้ำไปหน่อยอ่าเรียบร้อยเป็นไงบ้าง
อืม
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเหมือนก็เดิมไหม
น้ำซุป
เอาเอาเส้นไหมเอาเส้นเอาเส้นเอาเส้นเขียวแบบเส้น เส้นอะไรวะเนี่ย <laughs> บ้าบากอุ้ยเป็นไง
อือหือ
อื มแซ่บเผ็ดอืมอร่อยนี่ทุกคน
กินเจ็บ ว้าว
ว้าวเป็นเชลลี่แตงโมนี่แบบเขาเลย อืม หอมแตงโมอร่อย
อร่อย
ข้างล่างเป็น มาร์ชเมลโล่เขาเกลือมากินเล่นเกลือนั่นน่ะเป็นเกลือเม็ดใหญ่ๆอ๋อแล้วก็ใส่ไปในน้ำเหมือนน้ำกระป๋องน้ำอัดลมเขย่าเขย่าแล้วเขาก็ใส่เป็นแว่นแว่นฉันเหรอไม่ใช่มันเป็นแว่นหรูๆนะทุกคนแล้วก็อ๋อมีเป็นเหมือนแบบลูกท้อแบบเหลืองๆนะครับลูกท้อเนี่ยฉ่ำๆนะเขากินกันบ่อยมากเลยทุกคนดูแล้วก็หายากว่าเอ้าแค่นี้เองเหรอเดี๋ยวตีให้อาม่านะครับเขาเอามาให้ครับอาจารย์ชูชูเช
อะไรอ่ะ
อะไรวะตัวซานตาคลอสมา
เกลือ
อ่ะ นี่คือเกลือเหรอครับ
เกลือ
โอ้โหอาม่ากะกินให้เป็นเข็มสังหมุดแล้วอะไรในแนน้ำจีน
แล้วกินน้ำจีน
โอ้ว้าวใช่แก้วเรียนว่าเนี่ย ดูก่อนนะนี่เป็นน้ำแบบนี้แล้วก็จะมีหลอดปิดปุ๊บอย่างนี้เก๋มาก ก็จะฆ่าฉันเหรอ
เปล่านะอืม
ในคลิปเขามีหนังสือพิมพ์ลองนะเอาหาจากที่ไหน
พอ นี่ไงเดี๋ยวดึงให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาฉากอีบ้า
ได้แล้ว
ฉากฉากพับ
ช่างมันช่างมัน
เอาเอาเม็ดเล็กๆเนาะ
เล็กๆครับ เล็กบ้านใครเนี่ย
ใส่ตาเชียงลังลู
อุ้ยสนุกจังเลย
เย้ อ่ะเดี๋ยวสิ
ไปกันเลย
เอาเร็วเร็วเราใส่ให้มาดูเว้ กินกินกินว้าว
เค็ม
อ่ะ ว้าว
อืม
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 ดูดไม่ใช่เป่า
อ๋อเหรอ
ดูด หืม ทุกคนประมาณมหาสมุทรหนึ่งอะ ลูโท ว้าวกาลัส
อืมอร่อย
อืม อืมยอมมี่ อืม อืม
อืม
อืม
ใหญ่อะ
โอ้โอ้เออ พี่เป็นพี่ชายพี่ให้หนูอันใหญ่ มันเหมือน
มันคือส้มอ๋อมะนาวเหรอ
มะนาว อืม อร่อยเว้ย
อร่อย
มะนาวใช่อิ่ม
อืม
ใครเคยกินบ้าง
บวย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 จัน
จัน อืม
อร่อยมากเลย
อืม อร่อยอืมโอ้มันเป็นน้ำเป็นน้ำแบบมะม่วงเออโอ้
โอ้ อ๋อ
ไม่ได้เดี๋ยวฉันออกจากฉากทุกคนต้องดูโอ้เขาเอามาทุบแบบนี้ทุบใส่หัวป๊อกออกไปใส่ลงพื้นแล้วเขาก็เอามาใส่ถ้วยทุกคนเป็นถ้วยแบบนี้โอ้แล้วก็เป็นเส้นๆเป็นแบบว่าเออเอาอะไรเนี่ยเป็นเส้น โอ้โอ้เป็นเส้นๆแบบนั้นผมแล้วเขาก็กิน
ไม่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 คนละเส้น
เอาก่อนเอาก่อนอ๋อกินแล้วเขาก็โอ้เขาทำให้มันละลายละลายแล้วเขาก็ดื่มอ่าอย่างเงี้ยโอ้ทำบ้างทำบ้าง
ทำได้เหรอ
มีหน้าที่มาถือ <laughs> ช้าช้า
ว้าว
โอ
อู้ไอ้ติมช็อกโกแลต
ไอติมช็อกโกแลต อืม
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 ฮะ
อืม
เดี๋ยวก่อน
น้องนะต้องต้องทุบก่อนนะ
อ้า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 
ว้าว
ว้า วฉีกเลย
โอ้
ทุกคน
ว้า
ว้าวเป็นแผ่นเลย
วเป็นแผ่นนี่ อ่ามีข้างในอีกทีหนึ่งโอ้ อืม อืม อืมหมดเลย
อืม อืม
เป็นไง
ไม่เอา
อืมอ่ะเอางูนะขอนะอ่ะอ่ะ
ทำไมนี่มันไม่ออกเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่แบ่งให้อ่ะปากนะ
ไม่กินแล้ว กินแล้วอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรเอาเก็บไป
ขอบคุณ popping candy
Popping candy จุ๊บไป
อ่ายังยัง
ไปแล้ว อืม
อื
เป็นไงอร่อยไหม
ม อร่อย
โอเคถ้าอร่อยใช่ไหมงั้นอันนี้ทิ้ง
อ้าว อ้า
อ่าอร่อยมากเลย จ้าจ้า ว้าย กินหมดได้ไง มา พาไปน้องไปโรคไตไปรักษาไปหาหมอหมอหมอล้างท้องเมนูต่อไปเขาเอาอะไรถุงขนมอะไรเอ่ยมาขยำขยำมีซองอ๋อ มาม่าผงแบบว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกรอบๆทุกคนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกรอบๆแล้วเขาก็โอ้โหเนี่ยอร่อยมากเอามาเทแบบผงๆเลยแล้วก็เอามากินกินกินนะทุกคนนี่แต่เขากินแยกเขากินบะหมี่ก่อนแล้วค่อยมากินผงเฮ้ยแปลกมากแล้วเขาก็หยิบนะครับเป็นเหมือนถุงน้ำที่แช่เอามาทุบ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 แบบนี้เป็นเหมือนไอศครีมแล้วก็กิน โอ้โหสดชื่น
呀呀，呀呀呀呀！
นี่อ่ะ มันมุดมาจากตรงไหนวะอ๋อนี่เมื่อกี้เขาทำยังไงเขาทุบ ว้าว
อืม
อืม
อู้อู้อู้ว้าว
อืม
อืม
เฮ้ย
Amazing
มันหวาน
อืม
เผ็ดนิดนึงไอ้บ้าอร่อยมากแล้วขอกินตัวนี้ต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันมาม่าอันใหญ่
ฉันกินเองทุกคน
แล้วไม่ใส่ผงก่อนเหรอ
อืมผมเขากินแยก
อืม
ห้าปาก อุ้ยแป๊บหนึ่งนะมันโอเค ถ้าน้องตายถึงก็มีหลักฐานแล้วล่ะว่ากูทำต่อไป น้ำมันพืชทุกคน เรียบร้อยอืมอ่าปากสีหมดไหม อ่า เป็นการแสดงนะคนจริงๆเนี่ยน้องติไม่ได้กินเข้าไปจริงๆนะครับได้กินแบบนี้ไม่ได้นะทุกคนเราต้องกินแบบสุกนะครับแบบดิบๆเนี่ยไม่ควรกินทุกคน ไอศกรีมปลอบใจ
ว้าว <coughs> พี่คุณได้อะไร
ว้าวเดี๋ยวพี่แบ่งให้นะ
ว้าว
ว้าว
น่ะ
อืม ชื่นใจ
ไม่ได้กินเลย
ไม่ไม่เอาไหม
ไม่เอา
อ๋ออันนี้นะครับมีผู้ชายเขาเอาเงินมาแล้วเขากำลังเล่นอะไรน้ำเต้าปูปลา <laughs> เฮ้ยเขามีอะไรเป็นตีตุ๊กแกแปะแล้วเขาก็ลากออกมาแล้วมีของออกมาอะไรอ่ะเหมือนเป็นแบบตับเป็ดหรือหัวเป็ดหรือคออะไรเกี่ยวกับเป็ดไม่รู้ทุกคนเป็นชิ้นๆเลยแล้วอย่าบอกนะว่ากินได้เนี่ยของจีนเขาไม่เสียนะครับทุกคนมันแปลกมากเลยอ่ะคือมันเก็บได้เป็นปีเลยอ่ะของบ้านเราจริงๆมันก็อ๋อก็มีไก่ต้มน้ำปลาเนาะที่ที่เคยกินแล้วมันเก็บนี่ฮาวนี่ฮาวชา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 น้ำเต้าสองร้อยนี่เอาจ้ะให้จ้ะให้ฟูฟูฟูซิตัวก็เอาครบ
你好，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 你好。อ่าอ่าอ่า
ก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกลับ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 อะไรเสตา
อ่าโอเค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 
เฮ้
อืม
อ๋ออ๋อโอ้โอ้มันติดไปได้ยังไงอ่ะมันติดมาได้ยังไงอ่ะไม่น่าเชื่อเลยโอ้โอ้มันเหนียวมากเลยโอ้โอ้มันติดผมโอ้โอ้โอ้มันติด
อืม อ่ะ อ่ะ อ่ะ
โอ้ หัวบูเบิร์ด อืม
อื
อืม
มว้าว เนื้อ
อืม อืม นึกว่า ไม่อิ่มเอาขนมต่อดีกว่า
อ่ะ นมลายอย่างนม
เลเลจีนนี่เป็นแบบนี้
ยิบเลย
อืม
รสน้ำผึ้ง
ฮานี่
ทำน้ำผึ้ง อือ
อืม บอสเปิดให้หน่อย ครับ ร้านนี้อะไรมันเน่าวะทำไมเป็น เป็นกลิ่นแรงจัง โอ้เดี๋ยวน้ำอะไรมาเนี่ยโอ้ยฝนตกเหรอเออปิดพัดลมก่อน ลมบ้านเธอนี่สกปรกนะไม่ควรจะมีนะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเมนูต่อไปรู้ป่ะอุ้ยเป็นถ้วยเค้กแล้วเขาก็ตักกินกูเป็นแบบถ้วยเค้กอยู่ในถ้วยอู้แล้วเขาก็อู้แบบบับบับบับครูมาแสดงว่าเค้กจีนเขาน่าอร่อยเนาะเป็นครีมครีมมันหวานแล้วเขาหยิบหยิบล่าเถียวนะครับแล้วก็น้ำอักลงจีนนะครับฉีกล่าเถียวเป็นแผ่นแบบนี้อืมแล้วปากยังเปื้อนครีมเค้กอยู่เลยมันน่ากินมากๆเลยโอ้โห แล้วดูอ่ะทั้งเผ็ดทั้งหวานทุกคนมันจะเป็นยังไงอ่ะมันน่าจะเข้ากันมากอู้แล้วเขาก็กลับไปซัดเค้กต่อนะครับเนี่ยเขากินแทบจะกินทั้งถาดเลยทุกคนแล้วเขาก็เปิดตัวน้ำนะครับก็ดกดื่มอืมมันช่างชื่นฉ่ำอ่า
แดดทอย
อ้าว thank you ว้าวเค้กโบราณนี่
อู้
อืมอื
อร่อยไหมตี
มอืม
อร่อยไหมอ่ะ
อืม เดี๋ยว
ว้าวล่าเถียวล่าเถียว
That's all. อืม
ว้าวได้กินจังเลยอืม
อืม อ่ะ โอ้ โห อุ้ย โอ้ทุกคน
อะไรอ่ะ
มีภาษาจีนเขียนอยู่ด้วยอ่ะปกติเขาต้องกินสุกนะเรากินไม่สุกนะ
อู้
ว้าว อื
หอม
ม这是ซอยอ่ะ อืม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนช่วยกดไลค์ให้ถึงหนึ่งหมื่นไลค์นะครับเราจะได้ทำ อี พี
ห้า
อย่าลืมนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายคอมเมนต์เมนูที่อยากกินกันมาเลยแจกฟรีแจกฟรี